เปิดเงินเดือนแดนเซอร์ลำไยไหทองคำรวมทิปรายได้ดีชีวิตพลิกสุดๆ เจ้าของฉายาบอสเอวหวาน เปิดเงินเดือนของแดนเซอร์ลำไยไหทองคำหลังจากที่กลายเป็นไวรัลที่แชร์กันสนั่นโซเชียลเมื่อปีที่แล้ว จนปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความฮอตก็ยังไม่หยุดสำหรับแดนเซอร์หนุ่มหล่อของลำไยไหทองคำโดยหนุ่มคนนี้คือน้องบอสเจ้าของฉายาบอสเอวหวานที่กำลังมาแรงแซงโค้งสุดๆแม้ว่าจะเพิ่งเปิดตัวไปเพียงไม่นานมานี้ ความฮอตของหนุ่มคนนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดา เปิดเงินเดือนของแดนเซอร์เริ่มที่ หกหมื่น แต่ไม่ถึงแสนก็เกือบแสนส่วนทิปได้เยอะพอสมควร อย่างปีนี้เพลงคอแห้งของจ๊ะซึ่งดังมากทั้งปีแดนเซอร์ได้ทิปกันเยอะมาก ส่วน เจ อาร์ ตอนนี้ได้ทิปเยอะสุดคือ แปดพัน ในคืนเดียว ส่วนบอสมากสุด สามพัน ในคืนเดียว ส่วนสาวๆพอมีแดนเซอร์หนุ่มๆเข้ามา ก็ไม่ค่อยได้ทิปเท่าไหร่ ก่อนที่แดนเซอร์สาวๆทั้งสี่คนที่อยู่กับลำไยมานานเล่าให้ฟังว่าทำงานทุกวันมีรายได้ที่ดี ก็ทำให้แต่ละคนสามารถซื้อรถซื้อที่ซื้อบ้านให้พ่อแม่ได้ เรียกว่าชีวิตพลิกสุดๆค่ะก็เรียกว่าเป็นรายได้ที่ดีทีเดียวสำหรับทุกวันนี้นะคะ การงานก็หาค่อนข้างยาก หาเงินค่อนข้างยาก การเป็นแดนเซอร์ได้คืนละหลายๆพันก็ถือว่าเป็นสุดยอดของรายได้แล้วจริงๆค่ะ